เปลี่ยนบรรยากาศมากันที่งาน AF Fans Festival ดีกว่านะฮะอย่างที่บอกหลายคนรอคอย เทศกาลแห่งความสุขนี้เลยเพราะน้องๆ ทุกซีซั่นเลยนะ 2-6 ก็มารวมตัวกันใช่ไหมครับ แล้วก็จะเบิดความมาแล้วในช่วงบ่ายวันนี้แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มงานนี่เลยเรามีภาพบรรยากาศล่าสุดมาฝากกันด้วยนะคุณเรียกว่าส่งคุณโอไปเลยเกาะติดขอบสนาม
ค่ะ
ตอนนี้แบบว่าอยู่ที่สนามอยู่ที่พื้นหญ้าอยู่
น้ำจุ๊บ
ใช่แล้วที่สามจุ๊บนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศว่าเขาเตรียมความพร้อมกันไปถึงไหนแล้วครับ
ผู้ชมคะแล้ววันที่แฟนคลับ AF ของเรารอคอยก็มาถึงแล้วค่ะ กับกรุงศรี AF Fan Festival ค่ะซึ่งวันนี้ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะคะ แต่ก็มาถึงสนามจุ๊บนี่ตอน9โมงกว่าป่านนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาเตรียมการกันไปถึงไหนแล้วเนาะโอ้ยก็ไปดูกันดีกว่าแล้ว
I've had a little bit too much, much.
ขอบคุณค่ะ
All of the people start to rush by. An easy twist to dance, can't find my drink, I'm in. Where are my keys? I left my phone, phone.
มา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 ไหนๆก็ทักทายนะฮะเราทีมไหนเนี่ยเราทีมไหน
Earthquake ครับ
Earthquake
แค่ดูมักคอตก็น่ากลัวแล้ว
มา
ตัวตุน
<laughs> ทำไมต้องเป็นตัวตุ่น
ไม่รู้เหมือนกัน
ความพร้อมของทีมเรา
โอ้โห ยังไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ
เอาละ
จะบ้าเลยไงพร้อมยิ่งกว่าพร้อมอีก เพราะว่าเมื่อวานเรา run through กันไปแล้ว
อือฮึ
ปาเข้าไปกันเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง
คือนั่งคุยกัน
ฮะนั่งคุยกันจ้ากเขาให้คือพร้อมยิ่งกว่าพร้อมนะฮะวันนี้รับประกันความสนุกครับ และรับรองว่าเกมนี่สนุกสนานแน่นอนนะฮะตอนเย็นก็พบกับคอนเสิร์ตอันสุดมัน
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
พูดไปอย่าหาว่าขี้โม้รอดูเลยดีกว่า
โอเคโอเคแต่ตอนนี้ไปเตรียมตัวก่อนนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับไปเสริม
สวัสดีครับ
Can't believe my eyes, so many women without a flaw. And I ain't gon' give it
และนี่ก็คือบรรยากาศในช่วงเช้านะคะของกรุงศรี AF Fan Festival ค่ะบ่าย 2ประตูเปิดยังทันนะคะรีบมารีบมานี่ด้านหลังเก้าอี้ยังว่างรอคุณผู้ชมมาร่วมสนุกกับเรานะคะยังไงเดี๋ยวติดตามชมในช่วงบ่ายนะคะสวัสดีค่ะ
You can't leave here with me. In the meantime, stay, let me watch you break it down. Hey.